กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ ที่กกอกค่ะ นี่นะคะ พระจันทร์เต็มดวงแล้วไม่มีเมฆบดบังแล้วนะคะ อ่า ด้านล่างเรามองเห็นตลาดน้อยลุงพลค่ะ มี บ้านลุงจิมนะคะ บ้านพี่จิมมี่เรื่องจริงนะคะ มีนิกกี้นอนหลับอยู่ กับพ่อผู้ใหญ่และแม่ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็บ้านพี่ฮันนี่ บ้านร้านค้าแม่คำใสนะคะ ร้านน้องมะต๋อยปิดแล้วนะคะ ร้านหมอหนุ่มปิดแล้ว นะคะ มีมียูทูบเบอร์ เยอะแยะเลยนะคะ หลายช่องอยู่ด้วยกันนะคะ หลายคนเลยนับเลยสิบนะคะ เลยสิบช่อง ทางลานลานองค์พญานาคนะคะ หลบมาแล้วหลบมาทางนี้แล้วนะคะ ด้านนี้ก็มีอ้าวหมอหนุ่มออกมานี่ออกมาอยู่ชมวิวอยู่ที่นี่นะคะไลฟ์สดที่นี่ น้องต้นฮักกกอกด้วยนะคะ ด้านนี้น้าต่ายกับน้องก๋วยเจ๋งด้านนี้พี่จันหอมชาแนลนะคะ ทางโน้นมีใครมีใครมีใครไลฟ์สดอยู่ทางโน้น นะคะ คุณเต่าทอง หรือน้องนายโพธิ ตอนนี้คุณเหน่ง ทางโน้นเป็นบ้านพี่บ่าวหอมอยู่ไหมเนาะพี่บ่าวหอมค่ะ หลายๆช่องด้วยกันนะคะ ที่อยู่ด้วยกัน อืม หลายๆช่องอยู่ด้วยกันนะคะอืม ชมพระจันทร์เต็มดวงที่กกอกจ้า ด้านบนเลยนะคะ ด้านล่างเป็นนิกกี้นอนหลับ อือนิกกี้นอนหลับอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านพี่จิมมี่นะคะ เอาไปดูนิกกี้ก่อนนะคะ น้องแอนชาแนลอาบน้ำให้ เขามอมแมมมากเลยนะคะ วันนี้วันฝนตก มอมแมมมากเลย
สามสิบกิโลนะคะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะนอนกันอย่างนี้นะคะ
ลุงก็คงถึงนะคะ
ไม่เชื่อ ไม่น่าเชื่อว่านิกกี้จะนอนยาวได้ เพราะปกติเขาจะไม่นอน แต่วันนี้เขาซึมๆอยู่เนาะเขาเหนื่อยเล่น
ถึงด้วยซ้ำไปค่ะ
เล่นเยอะ เล่นเหนื่อยเกินไป โอ้โห ถ้านอนเป็นตะมีความสุขแท้นิกกี้ ถ้านอนคือเป็นตะมีความสุขแท้
นะคะ
เออนะคะ มีคนมากล่อมนอนด้วยนะคะ
แม่กินนี้เป็นไหม
แม่ผู้ใหญ่มากล่อมนอน
จะสลายอาหาร อาหารแอนหรอวะ
อืม
บอกว่านกกิน พอแล้ว
มาสวดมนต์ค่ะย่านิงกกอก โอ้โหย่านิงกกอกชวนไปสวดมนต์
กินสาหร่ายนะคะ
มาดูนิกกี้นะคะ นิกกี้นอน แม่ผู้ใหญ่มากล่อมนิกกี้นอนค่ะ
อะไรนะเด้อ
นะคะ
หนูหนูกลัวนิกกี้มากเลยหนูมาใหม่ๆ
อืม มีคนวียุงให้อีก โอ้โห
จับใส่มา
แม่แม่ดูสบายเลย
ดูนะคะ ใครวียุงให้นิกกี้
เอฟ ซีดูเด้อ
มีหดยุงให้พนะ
ดูนิกกี้แล้วสบายเอาผ้ามาปูให้นิกกี้นะ
<laughs> นิกกี้คัก
แม่
คักแน่มีคนมากล่อมนอนบ่พอมีคนวียุงให้อีก
แม่ แม่เอางี้ดีกว่าอ่ะนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่เอาช่วงเสื้อมาใส่ให้แกเลยล่ะ
นี่นะ
ดีคักบ่จังน้อยที่เอายากันยุงมาท้าให้
นี่ เออไปลืมเสื้อมาให้เพิ่นนะ
เสื้อให้นิกกี้นุ่ง
เนาะ
นิกกี้นะคะ พ่อกับแม่ผู้ใหญ่มากล่อมนอนไม่พอนะคะ มีคนพัดยุงให้อีก
เอาไปลงน้ำมือเดียวเอง
ลูกดูแลลูกแม่
ดูแลลูกชายอย่างดี
ดูแลมันลูกเลย
ลิ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม
ไม่
เป็นกล่องสีเขียว
ไม่พี่หนูพี่หนู พี่หนูนะ
ฮะ เออ
เมื่อเย็นน่ะ
อ๋อก้านทูบ
ไอ้ยุงก็กัดหนู ยุงก็กัดนิกกี้
โอ้ไปเอาอันทูบมา
เออ
เออถาม
จุดแอดเลยเฮา
ใช่
เอฟ ซี ดิ
นี่มาเสพลงนี้นี่
นั่นแหละ
แอนไปเอาทูบมาปักตรงนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวยุงไม่กัดเราได้มันควันทูบเลย
ทูบบอก
เอานิกกี้โดนพัดยุงให้แล้วนะคะ
จ้าไปเอามาเลย
ส่วนเพื่อนเขา
ไล่มาตรงเด้อ
เพื่อนเขานอนอยู่กลางถนน
แม่เอาทูบมา
นี่
เอามาปักแถวเฮาเลยนี่
กอลัม กอลัมหรือโจอี้นะคะ นอนอยู่กลางถนน แล้วก็พี่ปีโป้หรือพี่เป๋นะคะ ก็อยู่ฝั่งโน้น โอ้โห คนละเลนเลยนะลูก
นะคะคุณจักรจันทร์คิดถึงอยู่
อ่ะสองหนุ่มนี่ยึดคนละเลนเลย
สวยนะคะคุณกำไร
นิกกี้ไปนอนกับแม่ผู้ใหญ่นะคะ
เดอะกุดนะคะ
นิกกี้มีความอบอุ่นเต็มที่เลยนะคะงานนี้
เขาหมายความว่าเราติดเขา ไม่ใช่ว่าเขาติดเราบอกคะ
เอาบ่าวต้อย บ่าวต้อยมันย้ายจากมุม
เออนะคะขอบคุณ
ลานแม่โสระพีมานี่แล้วนะคะ คุณเหน่งอยู่กับน้าต่ายทางโน้น
เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วค่ะยูทูบเบอร์
นะคะ พี่จันหอมอยู่นู่นนะคะ โอ้ สวยสวย คึกคืนมากเลยนะคะ
จากรังสิต
เป็นบรรยากาศชมจันทร์รอลุงพลป้าแตนกลับมานะคะ ได้ข่าวว่าใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้วนะคะ
คนน่าจะถึงเขาวงแล้วโอ้โหไม่นานก็จะถึงบ้าน
ค่ะ อ๋อใกล้จะถึงเขาวงแล้วนะคะ อีกไม่นานลุงพลจะมาถึงแล้วนะคะ มีคนรอต้อนรับเพียบเลย ใกล้แล้วได้ยินแว่วๆมาว่าใกล้จะถึงแล้วนะคะถึง โอ้โห จะถึงเขาวงแล้ว อีกไม่นานก็ถึงบ้านนะคะ ถึงบ้านกกอก ตอนนี้มีคนรอรับเพียบเลยนะคะ นับช่องไม่ถ้วนแล้วตอนนี้
อ๋อนิกกี้ก็ผูกคออยู่นะคะตอนนี้ผูกผูกมากันผูก
นะคะ
เขาเอิ้นว่าปลอกคอแม่ผู้ใหญ่ใส่ให้เมื่อเช้านะคะมี
ค่ะ โอ้โห บรรยากาศจะสวยงามและครื้นเครงขนาดไหนนะคะ
เป็นไรฮะ
ย่าหนิงมาเด้อย่าหนิง
โมเห็น
ย่าหนิงอยู่กกอกมาเลยนะคะ
มาหน่อยมาโลด
เชิญชวนเพื่อนๆยูทูบเบอร์
เลยนิกกี้นะคะ
กกอก ออกมาชมพระจันทร์ด้วยกันค่ะ
นิกกี้ง่วงแล้วไม่รอลุงอีเดี๋ยวลุงมาเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ตื่น
คนก็มาเด้อคนก็ยังเอาลูกไปหาเจ้าของคน
อ่าตอนนี้ชั่วโมงนี้เราก็มาดูนิกกี้นะคะ
คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ไลฟ์นี้ดูนิกกี้นะคะ
เราไม่ต้องไปไหนแล้ว
ดูนิกกี้นอนมีคน take care ดูแลอย่างดีนะคะ
ข้าวแรง
ไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นและกลางคืน
เดี๋ยวพัดให้ลูกก่อน
ลุงพลถึงขอนแก่นค่ะ
ลุงพลถึงขอนแก่น
ฮะแล้วก็ข่าววงเนาะ เอฟ ซี
เขา ลุงพลถึงขอนแก่นขอบคุณอย่างสูงนะคะ
ค่ะ
ที่รับชมด้วยกันค่ะลุงพลถึงขอนแก่นจ้า
นิกกี้หลับนิ่งมาก กดให้แล้วค่ะคุณแอน
สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ ลุงพลถึงขอนแก่นจะถึงกกอกตอนไหนเนาะนะคะเนาะ
กี้แล้วไม่รอลุง สวัสดีค่ะ
อ่าดูแลลูก
หลับให้สบาย
ลุงพลต่อไปจ้า
ฝันไปเลย
รักลุงพลรักป้าแตนดูแลนิกกี้จ้างานนี้
หลับสบายจังจ้ะ
ขอบคุณนะคะ ที่รับชมด้วยกันจนจบจ้า ยังไงก็กดไลค์กดติดตาม
บางคนบอกถึงกาฬสินธุ์
กดกระดิ่งให้กกอกสเตชันด้วยค่ะ
ไม่รู้ถึงไหนเอฟ
ชอบก็กดแชร์นะคะ
ซีคะลุงถึงไหนแล้วเจ้าสบายจัง
นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ
สองเบิงทั้งสองช่อง